ถึง ไม่ครึ่งทางเลยทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ภูหัวโล้นนะครับ เมืองไซเอ้ย ไซสมบูรณ์อ่าขึ้นภูหัวโล้นกันครับผมเช้านี้ หกโมงเช้าสี่สิบเก้านาที ภูหัวโล้น โอ้โห เอนดูโรเลยครับพี่น้องครับ ว้าว เจอโคลนแต่เช้าเลยวันนี้ โอ้วิวอลังมากเลยทุกคน วิวอลังมาก ฝนตกเมื่อวานเย็น หนักพอสมควรนะ เลยเกิด โคลนโลนโลนโลน สวยงาม นี่คือไฮไลท์ของทริปนี้นะครับ ภูหัวโล้นสปปลาว เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ อ่ะผมเก็บปี้แล้วครับ มันแล้วเว้ย มาครับพี่น้องครับ วิวสวยเว้ย อย่าล้มนะเว้ยอย่าล้มนะเว้ย ถึงชีวิตเลยนะเนี่ยถ้าล้มอ่ะ โอ้ยังไม่ถึงอ่ะ อะดรีนาลีนหลั่ง โอ้ สุดยอดสุดยอด จี เอส นี่ขึ้นง่ายจริงๆนะของเราก็ขึ้นง่ายแต่มันหนัก ถึงแล้ว ว้าว สวยงาม อ่า <laughs> เดินเหรอ ตอนนี้อยู่ที่ภูหัวโล้นนะครับ เมืองไซเอ้ย ไซสมบูรณ์เมืองอนุวงศ์ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปครับ ใช่ ไปแล้วครับ ไม่ต้องพูดมาก ไปเลย Let's go ไม่ได้ใส่รองเท้าเดินเขามา ลืม ห่วงแต่ขับรถ โอ้โห ไกลเอาเรื่องนะฮะหน้า นู้นเลย จุดชมวิว อยู่ข้างหลังก่อน เสียดายไม่ได้โดรนมา เพราะเขาไม่ให้เข้า ไม่ข้ามด่านเลย เหนื่อยแล้ว แล้วก็ขึ้นมาถึง ไม่ครึ่งทางเลยทุกคน แต่วิวสวยมาก ฮะ สวยมากเลยทุกคน ต้องมานะต้องมานะ แต่แนะนำให้มาวันแรก เพราะว่าเราไปเที่ยวที่อื่นมามันหมดแรง โดนตากตำมาหลายวันสามสี่วันแล้ว หมดแรงครับ คือแค่นี้ก็พอแล้ว นู่นผมไม่ไปแล้ว นี่ก็จะเป็นวิว ตัวเมืองนะครับ ตัวเมืองอนุวงศ์ แขวงไซสมบูรณ์ สวยงาม เป็น เขาที่มีหญ้า ขึ้นเต็มไปหมดเลย ไม่มีต้นไม้ใหญ่อะ แล้วเราก็ขึ้นมาถึงครับ ถึงแล้ว ก็จะเป็นเนินราบๆนะ สวย ต้องมาเห็นด้วยตาเปล่า ถ่ายกล้องให้ดูยังไม่เท่าไหร่นะ อยู่ข้างนี้น่าจะสวยกว่าละ เป็นเป็นเนินเป็นมอเป็นมาบอะไรเนี่ย นะ ภูหัวโล้นไซสมบูรณ์ อากาศบริสุทธิ์มากเลยทุกคน แล้วก็เหนื่อยมาก รถขึ้นมาก็ลำบากพอควรครับเพราะรถผมมันคันใหญ่นะ ต้องใช้ทักษะแบบคูณสองเลย แต่ตัวรถก็ดีมากอะ โอเคเดี๋ยวไปเวียงจันทร์กันต่อครับคืนนี้ ไปพักที่เวียงจันทร์กัน สุดยอดไป มาครับมาเที่ยวไซสมบูรณ์ ภูหัวโล้นครับภูหัวโล้น ไซสมบูรณ์ สวยงามนะ ยอด อากาศก็ดีครับสิบเจ็ดองศานอนแบบไม่ต้องเปิดแอร์สวย ขอลงก่อนแล้ว ไซสมบูรณ์เมืองอนุวงศ์ครับ เดี๋ยวลงไปถ่ายรูปข้างล่างกัน โอเค let's go เขาบอกว่าเป็นนิวซีแลนด์เมืองลาวเนาะ อากาศดีครับสิบเจ็ดองศาเมื่อคืนนอนไม่ได้เปิดแอร์ ทางก็จะเป็นทางที่วัวเดินขึ้นมากินหญ้า ตรงนี้เป็นที่เอกชนนะครับมีลุงเจ้าของข้างล่าง เขารอเก็บปี้อยู่เก็บบัตรอยู่ คนละหนึ่งหมื่นกีบครับ คนละหนึ่งหมื่นกีบทั้งคนทั้งรถ หนึ่งหมื่นกีบก็เอาหกร้อยห้าหารเนาะแต่ก็ผมมาวันนั้นอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่หกร้อยห้า คิดง่ายครับเลขกลมๆหกร้อยหารกี่บาท ไม่แพงไม่แพง สำหรับ การขึ้นมาดื่มขนาดนี้ สุดยอดครับ สุดยอดมากๆ เดี๋ยวเราไปเวียงจันทน์กันต่อ หาอะไรกินดีกว่าครับ อ่า let's go ทางก็ใช้ได้ครับโหดเอาการ มันเป็นหินลอยเนาะ เป็นหินลอยแล้วก็เป็น ดินโคลน ก็สนุกดีครับ แต่อย่าให้ล้มก็แล้วกัน ถ้าล้มไม่หมดหนุกแน่ ล้มก็หมดหนุกเลยนะนะทุกคน โอ้ ยืนขับหน่อยดิดูวิวไปด้วย ดูวิวไป ถ้ารถปิกอัพนี่แนะนำใช้รถโฟร์วีลครับขึ้นมามันจะ สบายกว่าเนาะ ก็ถ้าใครจะมาก็รีบมานะครับเพราะว่าถ้าหมดฝนมัน จะแห้งนะฮะ มันจะแห้ง แห้งแล้วก็จะเป็นขาวๆหม่นๆมันไม่เขียวอ่ะถ้ามัน มันต้องมาตอนนี้ฮะปลายฝนต้นหนาวเนี่ยมันจะดูเขียวสบายตาดีฮะ แต่ก็ต้องเสี่ยงกับฝน ที่โคลนลื่น ก็ตามนั้นแหละครับ